สวัสดีค่ะ ประการนะคะ วันนี้เรามาทักทายกันด้วยเช้าอันสดใสค่ะ เพราะอะไรคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ฝนตกเนาะ วันนี้ตื่นเช้ามากุหลาบของประการโอ้โห ได้รับน้ำฝนคอหักกิ่งห้อยกันหมดเลยค่ะน้องๆค่ะ ต้นไหนที่กิ่งใหญ่แข็งแรงเขาก็อยู่ได้เนาะ อันนี้บิชอปคาสเซิลของประการค่ะ นี่ค่ะ ดอกโรยไปแล้วก็มีเนาะ ดอกที่ กำลังสวยๆก็มีค่ะ น้องหน้าคว่ำหมดเลยค่ะ เพราะว่ากลีบน้องหนาละมุนเนาะ น้องก็เลย นี่ค่ะ รับน้ำฝนค่ะ พอรับน้ำฝนแล้วน้องก็คอหักค่ะ คอห้อยเลยนะคะ เอ่อดอกสำหรับกิ่งที่ยังไม่บานก็สามารถตั้งตูมอยู่ได้ดีมากเลยค่ะน้องๆค่ะ มูลิเนกประการก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ น้องบานสวยเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ร่วงไปสองสามดอกค่ะ ประการก็เอ่อเก็บเอากีบไปตากนะคะ น้องๆค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ประการจะโบกเนาะ เนี่ยค่ะ อาการของการป่วยของประการเนี่ย ประการก็ลองตรวจเอาชุดตรวจมาตรวจแล้วค่ะ ก็ไม่เป็นนะคะโควิด แต่อาการนะคะ เจ็บคอปวดคอไอไม่มีค่ะน้องๆ <coughs> นะคะ อาจจะ มีนิดหน่อยก็คือ เป็นธรรมดาเนาะเวลาเราพูดมากหรือว่าอะไรมันระคายคอมันก็ไอได้เนาะ แต่ถามว่า ตัวประการเองนะคะ ปวดหัวตัวร้อนไหมไม่เป็นค่ะ อาการเป็นไข้ไม่เป็น เป็นเพียงแค่ ปวดขาค่ะ ปวดกล้ามเนื้อขามาก ปวดกล้ามเนื้อขาปวดหลังส่วนบนค่ะ เขาก็ประการก็เข้าไปอ่านในเพจที่เขาแนะนำเรื่องโรคโควิดเนาะ เขาก็บอกว่าบางอาการก็อาจจะมีได้คือปวดแค่กล้ามเนื้อ ประการรับวัคซีนมาแล้วสามเข็มค่ะ เข็มที่หนึ่งซีโนแวคเนาะ เข็มที่สองแอสตรา เข็มที่สาม ไฟเซอร์ค่ะนะคะ ประการรับมาแล้วสามเข็ม ก็คิดว่าคงจะช่วยได้บ้างเนาะเวลาเราไปไหนมาไหน แต่ประการก็ไม่ได้ถอดแมสเลยนะคะ ประการก็ใส่แมสตลอด แล้วไปเที่ยวเมืองกาญนะคะ บริเวณกว้างขวางคนไม่ค่อยเยอะค่ะ เราก็สามารถที่จะ เอ่อเดินเที่ยวได้ แต่ประการก็ใส่แมสนะคะ ก็ถอดออกบ้างตอนถ่ายรูปเนาะ เนี่ยค่ะ ความเจ็บป่วยนะคะ มันไม่ได้บอกเราล่วงหน้าเลยนะ แต่ประการลองมานึกดูสาเหตุแล้ว เอ๊ะมันเป็นอะไร คือประการเนี่ยเคยปวดครั้งหนึ่งค่ะ ปวดขาแบบนี้ค่ะ ปวดกล้ามเนื้อขาค่ะ ปวดตอนที่ ตั้งท้องลูกคนแรกค่ะ ตอนนั้นเหมือนเรารับน้ำหนักเนาะ เรารับน้ำหนักท้องลูกอะเนาะ ปวดขามากค่ะ ปวดจน ไม่รู้จะร้องออกมาเป็นภาษาอะไรค่ะ มันปวดปวดจนนอนไม่ได้ พลิกซ้ายก็แล้ว พลิกขวาก็แล้วค่ะ โอ้ย ตายแล้วยังว่า ถ้าเป็นแบบนี้จะทำยังไง ประการก็เลย เอาผ้าขนหนูค่ะน้องๆค่ะ เอาผ้าขนหนู มาชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดๆบิดให้มันหมาดๆค่ะ เอามาห่อขาค่ะ ความเย็นก็ช่วยบรรเทาความปวดได้ค่ะน้องๆนะคะ ใครปวดอยู่หรือว่าใครเป็นอะไรอยู่เนาะ เอ่อ การปฐมพยาบาลตัวเองนะคะ น้องๆคะ เขาเรียกว่าการดูแลตัวเองเนาะ บางทีถ้าเราไม่ชอบกินยาเนาะ เพราะว่ายาเนี่ยมันก็จะไปมีผลกับไตใช่ไหม มีผลกับไต มีผลกับ เอ่อ กระเพาะของเราเนาะ ถ้ายาแก้ปวดแรงๆเนี่ย มันก็จะกัดกระเพาะ เนี่ยค่ะ สาเหตุที่ป้าการไม่อยากกินยาก็คือ ป้าการมีโรคประจำตัวคือเป็นโรคกระเพาะค่ะ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นล่ะคะ เพราะว่าป้าการสังเกตตัวเองนะคะ คือเวลาเราไม่ได้ทานอาหารเช้าตรงเวลานะคะ แล้วเราไปทานตอนสายๆ แล้วไปทานอาหารที่มีรสจัดนี่นะ คืนนั้นนะคะ พูดกันตรงๆเลยนะคะ น้องๆคะ นรกชัดๆเลยค่ะ ปวดท้องแบบ โอ้โห แล้วป้าการเนี่ยนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือไม่ชอบทานยาค่ะน้องๆ ไปโรงพยาบาลนี่ป้าการไม่ค่อยไปเลยนะคะ อยู่มาหกสิบสองปีเนี่ย โรงพยาบาลเนี่ยนับครั้งได้เลยค่ะ ที่ป้าการจะไปเนาะ นอกจากไม่ไหวจริงๆ หรือว่าอันไหนที่เราทำไม่ได้ด้วยตัวเองจริงๆเนี่ยป้าการก็จะถึงจะไปพบหมอพบแพทย์นะคะ นี่ค่ะ แม้แต่ตอนนี้นะคะ เอ่อ ความดันเบาหวาน เราพออายุมากแล้วเนาะ โรคพวกนี้มันก็จะมาหาเราเนาะ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองดีๆอะค่ะ มันก็จะเป็นคนไหนที่อายุเยอะแล้ว แล้วไม่มีโรคประจำตัว ไม่มี เอ่อ โรคอะไรที่อยู่ในตัวเองเนี่ยค่ะ โชคดีมากเลยค่ะ แสดงว่า เอ่อ คนคนนั้นเนี่ยเขาดูแลตัวเองได้ดีมากเนาะ เนี่ยค่ะน้องๆคะ กุหลาบของป้าการถึงฝนจะตกได้เนาะ ช่อนี้ค่ะป้าการลิไปหนึ่งดอก อีเลดอีเดนค่ะ บานทนบานนานจริงๆค่ะ แล้วชัวเอมานูเอลของป้าสามต้นนี้นะคะ ที่ขึ้นซุ้มเนี่ยค่ะ น้องแข็งแรงมาก น้องสวยงามมากเลยค่ะ นะคะ น้องแข็งแรงสวยงามค่ะ บริเวณป้าการก็ยังไม่ได้เก็บค่ะ เพราะว่าปวดขาไม่สามารถที่จะมานั่งยองๆถอนหญ้าได้เลยค่ะน้องๆค่ะ ทีนี้แดดก็ร้อนจัดมากเลยค่ะ เมื่อวานนี้แดดร้อนมากเลย บ้านของป้าการนี่แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบร้อยร้อยเลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าน้องบ้านของป้าการเนาะอยู่สูงเนาะ อยู่เชิงเขาก็สูงกว่าเพื่อน พอสูงกว่าเพื่อนแล้วนี่ เหมือนเราอยู่ใกล้พระอาทิตย์มากขึ้นกว่าคนอื่นเนาะ แหมน้องๆคะ กลางวันนะคะ แดดแรงมากเลย ขนาดป้าการใส่ถุงเท้านะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าแตะเนาะ ถอดถุงเท้าออกมานะคะ เอ่อ เท้าของป้าการน่ะก่านเลยค่ะ คำว่าก่านก็คือมันจะเป็นรอยรองเท้าเนาะ ใส่รองเท้าหูคีบก็จะเป็นรอยหูคีบ ถ้าใส่รองเท้าสวมก็จะเป็นรองเท้าเป็นรอยสวมค่ะ นิ้วเราจะดำปีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แดดเนี่ยค่ะ แรงมากเลย แล้วเราขนาดเราเป็นคนเนาะเราสามารถเคลื่อนที่ย้ายได้เนาะแต่กุหลาบของป้าการสิคะน้องต้องรับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเต็มเลยค่ะ แล้วทีนี้พอรับแดดเนาะดอกที่สวยๆงามๆก็เหี่ยวค่ะ บางทีดอกกำลังบานบานฟูๆนะคะ พอโดนแดดนะคะ โอ้น้องยอบตัวลงค่ะน้องๆคะ ยุบตัวลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แต่พอป้าการมาดึงออกจะไปตากนะคะ ก้านเหนียวมากค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะน้องๆคะ การเลี้ยงกุหลาบนะคะ ถ้าแดดดี เขาเขาบอกว่าเนาะในสูตรของการเลี้ยงกุหลาบเขาบอกว่ากุหลาบเนี่ยชอบแสงแดด แสงแดดชอบมากเลย แต่ก็มีกุหลาบบางต้นบางพันธุ์ค่ะน้องๆ ที่ใช้แดดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถออกดอกสวยงามได้ค่ะ ฉะนั้นนี่เราก็ไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ ให้กุหลาบของเราโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้างก็ได้ค่ะน้องๆค่ะ นู่นค่ะ เอ่อมองเคอของป้าร่วงต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ เพราะว่า น้องดอกบานหลายวันแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ อาร์ โอ อี ค่ะ ดอกน้องกำลังสวยมากเลยค่ะน้องๆค่ะ แล้วดอกแย้มๆก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าการเงียบไปหายไป ก็ป้าการก็คิดถึงเพื่อนๆน้องๆพี่ๆเนาะ จะไม่ทำคลิปเถิด เดี๋ยวเราก็จะห่างกันไปค่ะ ฉะนั้นเราต้องมาทำคลิปทักทายคุยกันค่ะน้องๆค่ะ อาจจะได้สาระบ้างไม่ได้บ้างก็ให้อภัยป้าการนะ เพราะว่าป้าการมีความจริงใจมีความตั้งใจค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้แหละเนาะ กุหลาบก็ต้นเดิมๆ คนก็เดิมๆ เสียงก็เดิมๆนะคะ แต่เพิ่มเติมคือความจริงใจค่ะ ความจริงใจของป้าการนี่มีเต็มร้อยเลยค่ะ มากกว่าร้อยด้วยซ้ำไปเนาะ ถ้าป้าการสุขภาพดีๆค่ะป้าการจะเอ่อตั้งใจให้มากกว่านี้เลยค่ะ ตอนนี้เหมือนป้าการกำลังผจญกับความเจ็บปวดของการปวดขาค่ะ นะคะ เวลาปวดนะคะ ปวดมากๆเหมือนมันจะชาที่ปลายเท้าด้วยนะ ป้าการก็พยายามออกกำลังกายเอายามานวดเนาะ เออ มันอาจจะเป็น สัญญาณบอกเหตุอะไรหรือเปล่า ป้าการก็ไม่อยากจะให้มันเกิดอะไรกับป้าการเนาะ ถ้าถามว่า ให้มีโรคประจำตัว ให้ปวดขาปวดแข้งตลอดไป กับไม่ให้มีเงินเนี่ย แล้วให้มีเงินเนาะ ปวดขาปวดแข้งแล้วให้มีเงิน ป้าการขอเลือกเอาไม่มีเงินดีกว่าค่ะน้องๆค่ะ ความเจ็บปวดมันทรมานเนาะ ใครไม่เคยเจ็บปวดจะไม่รู้ค่ะ เจ็บปวดร่างกายก็แบบนึงค่ะ เจ็บปวดจิตใจก็แบบนึง มันคนละอย่างกันเนาะ ถ้าคนไหนสามารถ ทำทั้งสองอย่างให้อยู่ด้วยกันได้ด้วยความ เอ่อ ด้วยความ ปลอดภัยนี่นะคะ ป้าการว่าจะดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบช่อนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะน้องๆ ดอกใหญ่สี่นิ้วเลยค่ะ ดู ดูสิคะ น้องอยู่สูงมากเลย ป้าการก็ยื้อสุดแขนแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ น้องสวยมากเลยนะคะ อันนี้ดอกนี่บานนานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มาโซระพอบานนานๆแล้วน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้องๆคะ เอ่อมองเคอของป้าการก็เตรียมจะร่วงแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าการจะตัดออกหมดเลยนะคะ ดอกที่มันบานเยอะๆเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้มันร่วงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้ร่วงแล้ว นี่ค่ะร่วงแล้วเลยนี่ร่วงหลุดออกเลยค่ะ นะคะน้องๆป้าการบอกว่าถ้าไม่มีโรคไม่มีภัยเนาะไม่มีเงินเรายังสามารถที่จะหาเงินได้นะคะ แต่ถ้ามีโรคมีภัยนะคะ มันจะเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงเลยในการดำเนินชีวิตเนาะ เนี่ยค่ะ คนไหนที่เขามีโรคประจำตัวแล้วเขาต้องกินยาเป็นกระสอบกระสอบเป็นกำกำนะคะป้าการก็น่าเห็นใจเนาะ แต่ตอนนี้นะคะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าแต่ละคนน่ะ จะมีโรคภัยมาตอนไหนเนาะ ป้าการก็ตอนนี้กำลังรับ รับ รับเขาเรียกอะไร เอ่อรับเหตุการณ์การเจ็บป่วยเนาะ ป้าการก็ไม่คิดว่าการจะปวดขานะป้าการไม่คิดว่าป้าการจะต้องมาป่วย เออ คนเราเนาะนี่แหละค่ะ อย่าประมาทเลยเนาะ เนี่ยป้าการถึงบอกว่าการ ที่เราไม่ดูแลสุขภาพการที่เราไม่ออกกำลังกายเนี่ย มันจะมีผลหลายอย่างตามมาเลยค่ะ น้องๆคะเมลกินของป้าการโดนฝนเนาะ น้องก็คอหักเลยค่ะ ขนาดกิ่งน้องใหญ่นะนี่ กิ่งก้านของน้องใหญ่โตมากเลย น้องๆคะคอเดสจูบิลี่ของป้าการน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันยังไม่มีตาแตกออกมาเลยค่ะ แล้วกิ่งรู้สึกจะเป็น dieback ด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะปล่อยเข้าไป เดี๋ยวจะทิ้งไว้สัก ครึ่งเดือนค่ะ อีกสักสิบห้าวันเนาะถ้าไม่ถ้ามันไม่เป็นผลยังไงป้าการก็จะถอนออกแล้วจะหาต้นกุหลาบพุ่มสูงต้นใหม่มาลงแทนค่ะ เนาะเอามาไว้ตรงนี้ เออเนี่ยค่ะ ความสุขของคนเรามันไม่ได้มีทุกวันนะคะน้องๆบางวันเราก็ต้องเจอปัญหา เนี่ยค่ะ ยุงก็มีค่ะน้องๆค่ะ กลางวันแท้ๆนะคะ ยุงก็มากัดนะคะ เนี่ยค่ะ เหลืองเฉลิมพระเกียรติของป้าการช่อก็ยังไม่หมดไปนะคะ น้องยังอยู่ดีอยู่ค่ะ นะคะ ต้นอื่นๆนะคะ ที่ป้าการเอาลงดินนะคะ น้องอยู่ดีค่ะ น้องอยู่ดีมากเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ เลนนี่บูของป้าการค่ะ แตกยอดกิ่งกระโดงออกมาจากกิ่งกระโดงอีกทีนึงนะคะ กระโดงกิ่งนี้ก็ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวป้าการจะค่อยๆโน้มเข้าไปในซุ้มนะคะ โน้มเข้าซุ้มวงกลมนี่แหละค่ะ นะคะ การเลี้ยงกุหลาบนะคะ มันก็ช่วย ผ่อนคลายจิตใจเรานะ จิตใจเราที่เงียบเหงาเศร้าซึม พอมาได้เลี้ยงกุหลาบ พอมาได้ดูกุหลาบนะคะ นี่ยอดก็เริ่มแตกออกมาค่ะ นะคะ เขาก็จะเริ่มมีกิ่งก้านแตกออกมา เราคนเลี้ยงกุหลาบเราก็จะดีใจเนาะ แต่ตอนนี้กิ่งกระโดงไม่ไม่มาเลยค่ะน้องๆค่ะ เออไม่มาก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคสกันนะคะ เคสค่ะน้องๆ เคส น้องนี่ค่ะ เคส ออกมาสองดอกค่ะ ออกมาจากกิ่งสั้นๆเองนะคะ แล้วน้องก็จะบานทนบานนานนะคะ นี่แหละค่ะ ที่เอาลงดินพร้อมกันเนาะ นี่ค่ะ ออกมาอีกดอกหนึ่งค่ะ น้องๆค่ะ ประการว่าเนาะ การเลี้ยงกุหลาบนะคะ พอเขาต้นโตแล้วเนาะ เขาลงดินแล้วต้นเขาโตแล้วนี่นะ เขาก็จะแข็งแรงค่ะน้องๆ นี่ดูสิคะ ดอก โอ้โห ประการจะบอกว่ากุหลาบนะคะ ไม่ใช่ว่าสวยทุกดอกเสมอไปเนาะ อะไรก็ตามค่ะ ตอนแรกๆก็สวยสดงดงามเนาะ พอต่อไปต่อมาโดนทั้งแดดโดนทั้งฝนค่ะ น้องก็จะเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวประการก็จะมาจัดการตัดค่ะ ตัดแต่งกิ่งไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ขึ้นกิ่งใหม่ตามออกมาเลยค่ะ ติดดอกตูมมาเลยค่ะน้องๆค่ะ เออ มันแน่นอนจริงๆเลยนะ โป๊บจอนเนี่ย โอ้ ดูสิคะ ประการก็เพิ่งตัดไปไม่กี่วันเองนะคะ สี่ห้าวันเองเนี่ย ดอกตูมติดมาแล้วค่ะ ติดมาอีกแล้วนี่ดูสิคะ นี่ค่ะ โอ้ ร่วงแล้วค่ะ โอ้ พอโดนนิดนึงร่วงเลยค่ะน้องๆค่ะ นะคะ ประการให้กำลังใจนะคะ สำหรับมือใหม่มือเก่าเนาะ ประการก็เป็นมือกลางๆค่ะ ไม่ถึงกับเก่ามากนะคะ ก็เด็ดออกไปเลยค่ะ ไม่งั้นเขาก็จะร่วงค่ะ ร่วงลงพื้นแล้วจะเก็บยาก โอ้โห บีบน้ำออกเลยค่ะน้องๆค่ะ น้ำชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ นี่ค่ะ บางดอกก็ยัง สวยอยู่นะ แต่โดนน้ำ พอโดนน้ำฝนแล้ว โอ้โห น้องร่วงเลยค่ะ น้องๆค่ะ น้องๆค่ะ ประการน่ะ ช่วงนี้นะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีกระจิตกระใจที่จะ เอ่อ ดำเนินกิจการในวัน เนี่ยค่ะ ฮันติงตันเนาะ นะคะ พอจิตใจร่างกายไม่แข็งแรงเนาะ เหมือนเราก็ฝ่อ ใจฝ่อแล้วก็ห่อเหี่ยวเนาะ นี่นะคะ ก็เลยทำให้การใช้ชีวิตในประจำวันนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีความสุขเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมเนาะ ดอกของน้องนะคะ โดน โดน เอ่อ แสงแดดเนาะ แล้วก็มาโดนฝนค่ะ น้องก็ห้อยอย่างนี้นะคะ ฮันติงตันค่ะ น้องๆค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยที่น่ารักมากเลยค่ะ กิ่งกระโดงก็แตกดีอยู่ค่ะ นะคะ ขึ้นมานี่ค่ะ เดี๋ยวประการก็จะเอาเข้าซุ้มแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ขอดูแลสุขภาพตัวเอง รักษาสภาพตัวเองให้ดีก่อนค่ะ นี่ค่ะน้องๆค่ะ ดอกสีส้มโบราณ เนาะ น้องๆคะ ประการขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันเนาะ อย่าหนีประการไปไหนนะ ขอบคุณมากๆเลย อยู่ด้วยกันเนาะ ประการก็ไม่มีใครเนาะ ก็มีแต่เพื่อนๆทางโลกออนไลน์นี่แหละ นะคะ กามิคัสเซิลของประการค่ะ กำลังแย้มๆสวยมากเลยนะคะ แย้มๆท่ามกลางวัชพืชที่หนาค่ะ เดี๋ยวประการจะต้องให้ร่างกายแข็งแรงกว่านี้นะคะ แล้วประการก็จะ มาดูแลสวนกุหลาบของประการใหม่ค่ะน้องๆค่ะ ฉะนั้นตอนนี้ก็ทนดูกุหลาบที่ เอ่อ สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ นี่ค่ะ กามิคัสเซิลช่อนี้ก็บานออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ประการหาคนจ้างมาก็ไม่มีนะคะ ให้เขามาถอนหญ้าให้เนี่ย ประการก็ไม่เสียดายตังค์หรอกค่ะ สองร้อยสามร้อยประการก็จะให้เขาไปเนาะ แต่หาคนไม่ได้เลยค่ะน้องๆค่ะ นี่ค่ะ โมนาลิซาของประการก็บานค่ะ แล้วก็ร่วงค่ะ น้องๆค่ะ อยู่ด้วยกันนะคะ อย่าหนีประการไปไหนขอร้องนะคะ อยู่ด้วยกันค่ะ ประการอาจจะพูดได้สาระบ้างไม่ได้บ้าง น้องๆก็ให้อภัยประการด้วยเนาะ ประการก็ตั้งใจมากเลยที่จะทำคลิป ตั้งใจมากเลยที่จะปลูกกุหลาบ บอกวิธีแนะนำนะคะ ฉะนั้นวันนี้ประการจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ น้องๆคะ ประการว่าสุขภาพประการไม่ดีค่ะ ถ้ายืนนานยืนมากประการก็จะปวดขาเนาะ ขอบคุณน้องๆมากค่ะ น้องๆทุกคนค่ะ พี่ๆด้วยนะคะ น้องๆด้วยค่ะ ลูกหลานด้วยนะ ประการขอบคุณมากเลยที่ยังเป็นแฟนคลับ เป็น เอฟ ซี ของประการเหนียวแน่นขอบคุณมากค่ะ มีโอกาสก็แชร์บอกต่อกันด้วยนะคะ ว่าดูแลกุหลาบยังไง อะไรแบบไหนให้มาดูในสวนของประการได้นะคะ นะคะ น้องๆคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน ขอบคุณกำลังใจทุกคำ ทุกคำพูดที่น้องๆเขียนเข้ามาค่ะ ขอบคุณนะคะ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ลูกหลานมอบให้ประการนะคะ ประการก็จะไม่ลืมพระคุณเลยนะคะ อยู่ด้วยกันไปก่อนนะคะ ตอนนี้ประการไม่ค่อยสบายค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงประการสบายดีแล้วยังไงแล้วประการก็จะ เอ่อ พยายามทำงานค่ะ พยายามทำกุหลาบ งาน งานหลักของประการเนี่ยนะคะ ให้มันดีขึ้นเนาะ จนกว่าจะถึงหน้าหนาว ตอนนี้หน้าฝนก็อยู่กับหน้าฝนไป อยู่กับแดดร้อนๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ